ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานพื้นไม้ปาเก้ขัดพื้นไม้จริงชนิดทุกขนาดบริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง
ขัด ทุก
95% ให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทุกขนาดทาเคลือบสีโพลียูรีเทนชนิดทุกที่ห้อรับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศติดต่องานโทร
ทุก
0814403952 โทร 0904094788 รับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศโทรไปหาช่างปรีชาคุณจะได้คำตอบทุกเรื่องเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ปักหมุดเอาไว้แล้วข้างล่างนะคะสำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้เลขที่ 109/388 หมู่ 1 หมู่บ้านธัญพฤกษ์ถนนรังสิตนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี 12110